สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้งวันนี้เกิดสกู๊ป Godzilla The Series ตอนที่ 19 กันนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็น Godzilla พูดตามตรงว่ามันเป็นตอนที่มันมีไอเดียที่น่าสนใจมาก แต่มันก็มีplot hole ที่ค่อนข้างจะดู โง่พอสมควรสำหรับตัวละครในเรื่องนะครับ คือในแง่ของตัวละครที่ควรจะเป็นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่ต้องคอยตามล่าพวกเหล่าสัตว์ประหลาดพวกนี้มาตลอดเนี่ย แต่ตอนนี้พอเขาทำอะไรแปลกๆนะครับในคลิปนี้ก็จะมาดูกันว่าตอนนี้เรื่องราวเป็นยังไงบ้าง และตรงไหนที่ผมมีปัญหานะครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยครับ เปิดมาเลยว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เปิดมาก็จิเราก็ได้ต่อสู้นะครับ โดยต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวกลมๆที่มีหนวดนะครับ หน้าตาประหลาดมาก ประหลาดพอสมควรนะครับ พวกนี้เองก็เหมือนตรวจสอบตลอดเวลาไง ก็บอกว่าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยมันเป็นสัตว์ประหลาดประเภทแบคทีเรียนะครับ มันเป็นเชื้อโรคขนาดยักษ์ เชื้อโรคปกติตัวมันเล็กใช่ไหม อันนี้มันคือบิ๊กเชื้อโรคนะครับ โดยเขาตั้งชื่อมันว่าบาซิลัสนะครับ ก็ อยากรู้อะจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสนะครับ ตัดแลคโตหรือบาซิลัสนะครับ ซึ่งตัวลาดี้ก็โคตรอวยนะครับว่ายังไง พลังของเจ้าเนี่ยก็สู้ก็ซิล่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวบาซิลัสเนี่ยมันปล่อยมันเมือกออกมาก็ซิล่าก็สามารถปัดได้ แต่ มันก็พลาดท่านะครับ เพราะว่าก็ซิล่ามีแผลจากการต่อสู้ แล้วตัวของบาซิลัสเนี่ยมันป้ายยาป้ายตัวเมือกบางอย่างเนี่ยเข้าไปในบาดแผลนะครับทำให้ก็ซิล่าเริ่มมีอาการอ่อนเพลียแล้ว แต่น้อยก็ซิล่าก็ยังพอสู้ได้นะครับก็ซิล่าที่โดนบาซิลัสเนี่ยมันก็โยนบาซิลัสออกไปนะครับ แล้วก็ไปหาพวกนิก ทุกคนวิ่งหนีกัน แล้วเหลือแมนเดลยืนโง่ๆแบบ ยืนเอ๋ออยู่คนเดียวอ่ะคือ เฮ้ย พวกเขาผจญภัยไปเจอสัตว์ประหลาดมากี่ครั้งแล้วก็เจอว่าแมนเดลอ่ะในด้าน physical ร่างกายแกอ่อนที่สุดเพราะแกเป็นนักวิทยาศาสตร์ไง เข้าใจได้ แต่ปกติสถานการณ์ที่ผ่านมาในหลายตอนเนี่ย แกก็วิ่งไปพร้อมกับทุกคนไงทำไมแกถึงยืนโง่ๆแบบ ให้ตัวบาซิลัสเนี่ยกระเด็นมาหานะครับ โชคดีที่แกไม่โดนทับ แต่ตัวเมือกเนี่ยก็กระเด็นไปโดนตัวของตัวแมนเดลเต็มๆนะครับ และปัญหาคือแมนเดลแกเป็นนักวิทยาศาสตร์ ไม่สิ เพื่อนของแกเป็นนักวิทยาศาสตร์กันหมด ไม่เคยแคร์ว่าแกโดนแบคทีเรียของตัวบาซิลัสเต็มๆไง ช็อตเมื่อกี้ก่อนเนี่ยทุกคนยังหลบตัวแบคทีเรียเมื่อกี้อยู่เลยนะครับ ไอตัวสารพิษตัวเนี้ย และนี่คือแมนเดลแม่งโดนเต็มๆอ่ะ แล้วทุกคนมองเป็นเรื่องหัวเราะเยาะคือเรื่องตลกนะครับ ตอนนี้คือแปลกมาก คือถ้าเกิดเป็นเด็กอะสมมติตัวละครเป็นเด็ก เอ้ยล้อกัน โอ้ยไม่เลิกไปหมดเลยว้ายน่าขำ เข้าใจได้ นี่คือนักวิทยาศาสตร์ นี่คือกลุ่มนักผจญภัย จุดนี้ถือว่าแปลกมากผมไม่ชอบนะครับ เพราะว่าตัวละครดูโง่ผิดปกติ ส่วนทางด้านตัวบาซิลัสเนี่ยก็เหมือนจะแพ้ตัวก็อดซิลล่าไปนะครับ แต่เหมือนเนี่ยมันไม่ได้ตาย แต่เหมือนมันเปลี่ยนร่างกายให้เป็นสสารบางอย่างแล้วมันก็หนีไปนะครับ ก็อดซิลล่าก็ดำน้ำลงไป คนนี้ก็ไปตรวจสอบก็เพราะว่าก็อดซิลล่าเนี่ยร่างกายเนี่ยมันดูอ่อนเพลียแล้วร่างกายมันมีตุ่มหนองออกมานะครับ เขาก็ให้ตัวนายเจลไปตรวจสอบและให้ตัวแมนเดลเนี่ยควบคุมนายเจลจากระยะไกลเราจะว่าตัวแมนเดลเนี่ยแกเหมือนแบบหน้าซีดนะครับแกเหมือนมีอาการเหนื่อยเนี่ยที่บอก เหมือนแค่แมนเดลแค่ไปอาบน้ำแล้วก็มาทำงานเลยคือไม่มีใครตรวจสอบเลยว่าแกจะเป็นอะไรนะครับเพราะดู Godzilla ดิ Godzilla เองก็โดนเมือกเต็มๆมันยังมีสภาพขนาดเนี้ยและไม่มีใครห่วงแมนเดลเลยว่าโคตรน่าสงสารนะแมนเดลตอนนี้แกคือโดนแกงทั้งตอนนะครับ และตัวละครทุกคนเรื่องก็จะร้ายกับแกมากอ่ะมันจะร้ายจนผิดปกตินะครับตอนนี้ผมไม่ชอบเลยในแง่ของตัวละครคนที่ปกติมันควรจะฉลาดกว่านี้แต่ตอนนี้แม่งโง่โง่ทุกคนเลยนะครับเราเจอว่าเขาให้ตัวนายเจลเนี่ยเข้าไปในร่างกาย Godzilla โดยตรงนะครับเข้าไปปากแผลเลยนะครับ แล้วก็เจอว่าจากกล้องที่นายเจลเข้าไปเนี่ยมันเหมือนจะมีตัวบาซิลัสขนาดเล็กเนี่ยเข้าไปร่างกายนะครับตัว Godzilla ก็พยายามจะกำจัดมันอยู่แต่เพราะมันเยอะเกินไปไงทำให้ร่างกาย Godzilla เนี่ยมันอยู่ในอาการเหมือนอ่อนเพลียนะครับ และร่างกายมันก็กำลังจะป่วย จากนั้นตัวนายเจลก็ถูกโจมตีนะครับนายเจลก็มองเท่งอีกแล้วนะครับแต่คราวนี้ตัวแมนเดลแกไม่มีแรงพอจะร้องนะครับแกพูดว่านายเจลแบบเสียงเศร้าๆเนาะ
Nigel.
และแกก็ล้มทรุดลงไปนะครับพร้อมกับปีนหนองขึ้นมาโคตรไวนะครับและตอนนี้เรียกได้ว่าเขาน่าจะได้บันดาลใจมาจากหนังพวกอะไร Inner Space มั้งหนังที่เก็บเราเข้าไปร่างกายคนบวกกับกัมเบล่าที่ผมเพิ่งดูล่าสุดนะครับภาคพัฒใจเกอร์นะครับพวกเขาตั้งใจจะส่งคนก็คือนิกกับโมนิกนั่งเรือน้ำขนาดเล็กเข้าไปในร่างกาย Godzilla ผ่านหลอดเลือดนะครับไอเรื่องกัมเบล่ามันเข้าไปในคอโดยตรงอะเนาะอันนี้เข้าไปหลอดเลือดให้ดูเป็นหลักวิทยาศาสตร์หน่อยๆนะครับ เพื่อจะกำจัดตัวแบคทีเรียในร่างกาย Godzilla ด้วยตัวเองนะครับเรียกว่าโคตรกล้าโคตรบ้าบิ่นมากนะครับเข้าไปร่างกาย Godzilla เนี่ย เราก็เห็นว่าพวกนี้ก็จะเอาตัวไม่รอดนะครับเรือน้ำก็โดนพังเจ๊งกระบงเสียหายไปนะครับ พวกนี้ก็ต้องหาทางเนี่ยว่ายผ่านเลือด ลำธารเลือดในเส้นเลือดขนาดใหญ่ของมันนะครับเข้าไปยังหัวใจเพื่อหัวใจสูบฉีดไงมันไปกับกระแสเลือดนะครับทางด้านของตัวแลนดี้เองแกก็ออกไปทำงานนะครับไปเก็บตัวอย่างของตัวบาซิลัสนะครับที่กระจายอยู่ทั่วทะเลนะครับเพราะกลัวว่าถ้าบาซิลัสเนี่ยตัวมันนะ ไปยังเหมือนแหล่งน้ำในเขื่อนเนี่ยอาจจะแพร่กระจายเชื้อโรคได้นะครับอันนี้คือจำกัดพื้นที่อยู่นะครับทางด้านนี้ก็กำลังซวยนะครับเพราะว่าแกทำตัวไอตัวแผนที่แผนผังร่างกาย Godzilla หายนะครับผมก็งงว่าไอตัวเครื่องมือเนี่ยมันไม่ทำให้ Godzilla ป่วยหรอวะเพราะว่านี่มันอยู่ในหลอดเลือดมันไม่ได้อยู่ในกระเพาะไง มันก็ไม่น่าจะลาหายไปไหนเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ในนั้นแหละจากนั้นตัวเอลซี่กับแลนดี้ก็สามารถสร้างเหมือนสารบางอย่างสามารถทำลายตัวแบคทีเรียได้นะครับก็รักษาตัวแมนเดลจนได้แต่ปัญหาคือไอ้เจ้าตัวบาซิลัสตัวโตเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งและมันกำลังจะถล่มเรือนะครับ โชคดีที่ตัวแมนเดลเนี่ยฟื้นขึ้นมาทันโคตรไวอ่ะแล้วสหายโคตรไวนะครับแกก็ขับเรือหนีไปได้โดยทางด้านของนิกกับตัวโมนิกเนี่ยก็ใช้ปืนเลเซอร์มันปืนแบบพิเศษมันที่สามารถทำลายตัวแบคทีเรียได้แต่ปัญหาคือพวกเขาต้องยิงดีเพื่อไม่ให้โดนอวัยวะส่วนอื่นของ Godzilla นะครับซึ่งโมนิกยิงแม่นอยู่แล้ว ฉากก็ตัดกลับไปกลับมาเนาะทางด้านของตัวแลนดี้เองเนี่ยพวกเขาจะเห็นว่าเอ้ยเจ้าตัวบาซิลัสเนี่ยกำลังจะไปที่เขื่อนนะครับเขาต้องหาทางหยุดมันให้ได้ โดยตัวเอลซี่เนี่ยก็ได้สร้างตัววัคซีนขนาดใหญ่เลย เป็นถังน้ำเลยนะครับ เพื่อจะใส่ไว้ร่างกายตัวบาซิลัสให้มันตายให้ป่วยจนมันตายเองครับ ก็เหมือนเป็น anti-bacteria มั้ง แต่ปัญหาคือคนที่จะเอาถังไปใส่ปากมาได้ ก็ต้องเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันมาก่อนแมนเดลก็กูซวยก็ได้ทางด้านนี้กับตัวโมนิกที่กำลังต่อสู้กับฝูงตัวบาซิลัสขนาดเล็กเนี่ยก็ได้เจอกับตัวไนเจลเขายังไม่ตายสนิทนะครับ เครื่องมันก็ เจ๊งกระบงพอสมควรนะครับ เขาก็ช่วยไนเจลออกมาได้แล้วก็กำจัดตัวแบคทีเรียข้างในจนหมด จนคราวนี้ Godzilla แม่งตื่นขึ้นมาแล้ว นี่กับตัวโมนิกก็ต้องหาทางหนีมาจากร่างกาย Godzilla ให้ได้ แล้วเจในชุดดำเลือดเนี่ย <laughs> กำลังจะหมดนะครับ เพราะเขาก็ต้องหาทางไปยังจุดที่มันไม่มีน้ำหรือเลือดนะครับ เพราะเขาก็เลยไปทางช่องอากาศหายใจไปทางโพรงจมูกนะครับ ซึ่งก็เนาะเป็นฉากที่ค่อนข้างจะยี่พอสมควรนะครับ เพราะพวกนี้เนี่ยถอดหน้ากากมาแล้วไง แล้วเขาเดินบนน้ำมูก Godzilla นะครับ Godzilla ก็ได้ต่อสู้กับตัวบาซิลัสอีกครั้งนะครับ คราวนี้ Godzilla ก็เริ่มรู้แกแล้วว่ามันจะไม่ยอมตกหลุมพรางเดิมนะครับ ซึ่งมันเดลก็ทำตัวหล่อนะครับ ขับเรือยางพุ่งเข้าไปหาตัวบาซิลัส แล้วก็บอก you make me sick นะครับ แกทำให้ฉันป่วย แล้วก็ออกจากเรือแล้วเรือเข้ามาในปากก่อนตัวบาซิลัสจะมันค่อยๆเปื่อยยุ่ยไปนะครับ แล้ว Godzilla ก็ปล่อย Atomic Breath ซึ่งตัวนิกกับโมนิกก็ต้องหลบลงไปน้ำมูก ผมก็งงว่า Atomic Breath มันออกทางจมูก มันก็ใจเลยว่าปากกับจมูกมันมีส่วนที่เชื่อมต่อกัน แต่ในหนังเราก็ไม่เคยเห็นว่า Atomic Breath มันออกทางจมูกได้เลยนะ สงสัยตอนนั้นมีสองคนอยู่ในส่วนลึกของโพรงจมูกอยู่มั้งจน Godzilla ก็สามารถจัดการได้นะครับ ส่วนนิกกับโมนิกก็ออกมาจากจมูก Godzilla โดยที่ตัว Godzilla เนี่ยจามออกมานะครับ แล้ว Godzilla มันก็ไม่จามทีเดียวไง มันจามออกมาแล้วน้ำมูกก็ไปโดนตัวแมนเดลกระเด็นอีกครั้งนะครับ เรียกว่าชีวิตแกโคตรซวยนะครับ
Not again.
แล้วเรื่องราวก็จบลงแบบฮาโดยทุกคนหัวเราะเยาะแมนเดลหมดนะครับเรียกว่าตอนนี้ค่อนข้างแปลกคือมันมีพล็อตที่น่าสนใจในแง่ของการเข้าไปร่างกาย Godzilla มาดูแฟนตาซีดีเนาะแต่การที่ทำให้ตัวแมนเดลมันดูเป็นตัวตลกตอนนี้ผมไม่ชอบเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นักผจญภัยนักสำรวจเขาควรจะฉลาดกว่านี้ที่การโดนแบคทีเรียขนาดใหญ่อย่างนั้นเนี่ย โดนเต็มๆเนี่ยมันก็ต้องรักษามีการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนที Godzilla สัตว์ประหลาดกัมมันตรังสีเขาตรวจสอบยิบเลยและทีกับแบคทีเรียเนี่ยไม่มีใครแคร์เนาะก็ประมาณนี้สำหรับความส่วนตัวของผมกับ Godzilla ตอนนี้นะครับและท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ